สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านดูเข้าคลิปก็เปียกปอนเลยค่ะ ทุกคนจ๋าความผอม ให้ดูความผอม เริ่มมีเบลอะไรนะ เริ่มมีพุงแล้วค่ะ เริ่มทำน้ำหนักในช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะ ทุกคนทุกท่าน วันนี้เป็นวันหยุดของวันเองค่ะ ที่ใส่หูฟังอันนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนล้างจาน จะไม่ได้ยินเสียงล้างจาน เมื่อวานไปทำงานเป็นวันแรกค่ะ ปรากฏว่าตอนนี้นะคะ พายุเข้าประเทศนอร์เวย์ทำให้วันนะมีปัญหาเรื่องการเดินทาง แต่ถามว่าเราไปทำงานได้ไหม ไปได้ค่ะ แต่หัวหน้าใจดีมาก เขาบอกพายุจะเข้าอาทิตย์นี้ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์วันจำเป็นจะต้องไปทำงาน คลิปวันนี้ถ่ายทำในวันพุธนะคะ เขาเลยบอกว่าพุธพฤหัสเธอหยุดไปเลย วันก็ได้หยุดอังคารพุธพฤหัสช่วงที่มีพายุหิมะเข้าค่ะ มันจะทำให้การขับรถของสามีที่ไปส่งเราที่สถานีรถไฟค่อนข้างจะลำบากแล้วที่สำคัญ ที่นี่เขาจะเน้นเรื่องความปลอดภัยนะคะ ก็คือถ้าขับรถ คือวันไปทำงานด้วยรถไฟ ถ้ารถไฟวิ่งไม่สะดวกมากนักเนี่ย เขาก็จะลดจำนวนเที่ยววิ่งทำให้มันมีปัญหากับคนที่ใช้ชีวิตประจำวันในการไปทำงานค่ะ วันก็เลยได้หยุด 3 วันทุกคน วันเห็นข่าวดราม่า วันเนี่ยชอบไปดูคลิปนะคะ ชอบคือนั่งเล่น YouTube แหละ แล้วก็เห็นเมียฝรั่งหลายๆท่านเขามาแชร์เรื่องทำไมคนไทยพอมาอยู่ต่างประเทศแล้ว เขาถึงไม่คบกันนะคะ วันเคยทำเรื่องเล่าไปหลายครั้งแล้ว วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับทำงานไปด้วยนะคะ เวลาเรามาอยู่เมืองนอกเนี่ยนะคะ ทุกคน ปิดไฟก่อน เราจะมาเจอคนไทยด้วยกันเยอะมากแทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าคนไทยมาอยู่ต่างประเทศ เยอะมากทุกคนเยอะจริงๆ แล้วก็เวลาวันหนึ่งหนึ่งที่วันไปทำงานเนี่ยนะคะ เดินทางไปทำงานบนรถไฟวันก็เจอคนไทย บนถนนในขณะที่เราเดินเราก็เจอคนไทยค่ะ คนไทยเยอะมาก แล้วคบกันไหม <laughs> ทุกคนเหมือนที่วันเล่าให้ฟัง อันนี้มันคือเรื่องจริงที่วันเจอเองนะคะ ส่วนคนอื่นนะไม่รู้ค่ะ เขาอาจจะเจอหรือเขาอาจจะไม่เจอ อันนี้ขอเล่าประสบการณ์ตัวเองนะคะ ขอเล่าประสบการณ์ตัวเองตรงๆ แม้แต่ในเมืองที่วันอยู่นะคะ ที่ทำให้วันรู้ว่ามีคนไทยอยู่ในเมืองนี้เยอะมาก ก็ตอนที่เราไปขายเห็ดค่ะ เราจะเจอคนไทยไปขายเห็ดเยอะมากเลยทุกคน ก็คือส่วนใหญ่เป็นคนไทย ถามว่าฝรั่งเก็บเห็ดขายไหม มีค่ะ ฝรั่งก็เก็บเห็ดขาย แต่ว่าฝรั่งส่วนใหญ่เขาทำงานค่ะ แล้วเขาก็ประเทศสวีเดนนะคะ เขามีรูปแบบการใช้ชีวิตของคนสวีเดนที่ชื่อว่าระบบลากร หรือลากูลนี่แหละ เดี๋ยววันเปลี่ยนที่ตั้งกล้องให้เราแบบคุยกันได้ มองเห็นหน้ากันได้นะคะ แล้วก็ระบบการปกครอง ระบบรูปแบบการใช้ชีวิตของคนสวีเดนเนี่ยแหละ ที่ทำให้คนสวีเดนส่วนใหญ่นะคะ เขาพอใจ ในรายได้ของตัวเอง ระบบการใช้ชีวิตของคนสวีเดนเขาเรียกว่าระบบพอเพียง พอเพียงหนักยิ่งกว่าประเทศไทยอีกทุกคน หนักยิ่งกว่า รูปแบบการใช้ชีวิตที่เสด็จ เรียกว่าอะไรนะ เสด็จพ่อร.9เนาะ ปลูกฝังให้คนไทยอยู่แบบพอเพียง สวีเดนพอเพียงหนักกว่านั้นอีกค่ะ คนสวีเดนเขาจะทำงานก็คือรูปแบบของเขานะคะ จะทำให้เราเห็นว่า เราสามารถรู้ว่าพอเราทำงานแบบนี้ บั้นปลายชีวิตเราจะมีเงินเกษียณอายุเท่าไหร่ บางคนเขารู้สึกพอเพียงแล้ว เขาก็จะไม่หาอะไรเพิ่มค่ะ เขารู้สึกว่าเออชีวิตฉันเท่านี้พอประมาณนี้นะคะ เขาก็เลยไม่เก็บเห็ดขายค่ะทุกคน แล้วเวลาวันไปเก็บเห็ดขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทย บังเอิญว่าเมืองที่วันอยู่เนี่ย มันเป็นสวีเดนเขตบ้านนอกสวีเดน มุมชนบทนะคะ มันก็เลยไม่มีงานทำค่ะ เมียฝรั่งหลายคนที่เป็นคนไทยที่นี่นะคะ ก็คือไม่ได้ทำงานค่ะ แล้วก็ เขาก็จะเก็บเห็ดขายเป็นแบบเป็นอาชีพหลักนะคะทุกคน เป็นรายได้หลักของเขาเอง ปกติเขาก็จะมีสามี เลี้ยงดูปูเสื่อ <laughs> ก็คือกินอยู่กับสามีประมาณนั้นเนาะ แต่ว่า ผู้หญิงไทยบางคนก็ไม่อยู่เฉย อะไรที่ทำได้ก็จะทำ ตรงนี้มันมีโรงงานรับซื้อเห็ดนะคะ ที่เดียวละมั้งในประเทศสวีเดน วันคิดว่านะ เพราะว่าวันก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหนเขาลง ไม่เห็นที่ที่คนไทยในสวีเดนตรงไหนที่ลงคลิปแบบเก็บเห็ดขายโรงงานเหมือนวันนะคะ ของวันก็คือโชคดีที่ได้มาอยู่ตรงนี้ มีเห็ดที่โรงงานรับซื้อเยอะมาก เห็ดชนิดอื่นๆที่โรงงานไม่รับซื้อก็คือไม่ค่อยมีค่ะ มีแต่เห็ดที่โรงงานรับซื้อ แล้วก็ ขายได้แบบเก็บเท่าไหร่ก็ขายได้ ไม่เคยพอ โรงงานไม่เคย จะบอกว่าไม่เคยหยุดซื้อก็ไม่มี แต่โรงงานตรงนี้มี5ที่นะคะ มี5ที่ บางทีโรงงานที่1เขาได้ออเดอร์เยอะแล้ว เห็ดเนี่ยมันเป็นของสด เขาก็จะรอให้เขากระจายสินค้าหรือว่าขายเห็ดจนหมดแล้ว เขาถึงจะสั่งใหม่ เขาถึงจะเปิดรับซื้อใหม่ประมาณนั้น บางโรงงานปิด แต่เราก็ไปขายโรงงานอื่นได้ โรงงานนี้ปิด โรงงานหน้าไม่ปิดประมาณนั้นนะคะ แล้วก็วันก็เลยได้เจอพี่ๆคนไทยเยอะอยู่ในเมืองเดียวกันกับวันเนี่ยบ้านนอกชนบทสวีเดนเมืองเล็กๆเนี่ยนะคะ วันคิดว่าน่าจะมีคนไทยอยู่สักประมาณ 30-40 คน ทั้งคนไทยที่เป็นคุณแม่เอาลูกมาอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้น่าจะประมาณนั้นเนาะพี่ๆน้องๆคนไหนอยู่ในเมืองวันก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ เรารู้จักกันไหมเราคบกันหรือเปล่า วันไม่คบใครค่ะทุกคนตัววันเองไม่คบใครพูดชัดเกินเนาะ หนึ่งเลยเวลาเรามีเพื่อนนะเราต้องใช้เวลากับเพื่อนด้วยค่ะวันเคยเสียเพื่อนมาแล้วที่เมืองไทยเพราะว่าวันไม่มีเวลาให้เพื่อนนะคะทุกคนวันเข้าใจพอเราโตขึ้นมาเนี่ยเราจะมีภาระหน้าที่แตกต่างกันไปค่ะแล้วเราก็จะมีความชอบที่แตกต่างกันวันรู้จักคนไทยในเมืองนี้ในเมืองนอกวันขอพูดถึงสวีเดนและนอร์เวย์คนแรกเลยก็คือเพื่อนที่วันเรียนมหาลัยด้วยกันเพื่อนที่อยู่ไกลกันมากเลยไม่เคยเจอกันเลยค่ะแต่ว่าคุยกันบ้างอยู่เรื่อยๆ รู้ข่าวสารบ้านเมืองของกันและกันอยู่ตลอดก็คือเพื่อนเจนนะคะ คนที่สองก็คือเพื่อนที่วันทำงานด้วยนะคะก็วันชอบพูดบ่อยๆแล้วเวลาทำคลิปที่ทำงานทุกคนจะเห็นคนไทยที่อยู่กับติดตัวกับวันตลอดเวลาก็คือพี่อ้อมคนที่สองแล้วนะคะ คนที่สามก็คือพี่ต้อที่เราไปเก็บเห็ดด้วยกันนะคะกับน้องรจนาเป็น3เป็น4นะคะแล้วก็5 6เพื่อนวันที่มาจากสต็อกโฮล์มเราก็จะมาเจอกันบ้างเป็นบางปีบางปีก็ไม่ได้เจอกันนะคะ แล้วก็6แล้วเนาะ7น้องอุ้มเซอร์เบียซึ่งมีน้องสาวด้วยนับเป็น8ที่ว่าสนิทสนิทรู้จักกันเลยนะคะเอา9 9เพื่อนที่สตรอมสตาร์ทที่จะมาเก็บเห็ดกับวันทุกปีนะคะอันนี้แหละเพื่อนทุกคน9คน นับได้เท่านี้แหละ9คน นอกเหนือจากนั้นวันเจอคนไทยบ้างไหมเจอเยอะมากค่ะแล้วสนิทหรือเปล่าแล้วรู้จักกันไหมทุกคน เดี๋ยวมาเล่าต่อให้ฟังห้ามพลาดนะ คนไทยในต่างแดนนะคะพอเรามาอยู่ในเมืองนอกอะทุกคนแต่ละคนเขาจะมีเป้าหมายในชีวิตที่ต่างกันค่ะบางคนเขาขึ้นมาสร้างครอบครัวเขาก็จะมีลูกมีเต้ามีสามีที่ต้องดูแลใครที่มีลูกนะโอ้โหวันขอพูดเลยว่า กว่าจะมีเวลาเป็นของตัวเองก็น่าจะลูกโตที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นอกเหนือจากนั้นน่ะถ้ายิ่งเป็นคนทำงานด้วยนะคะทำงานด้วยเลี้ยงลูกด้วย แทบไม่มีเวลาเลยค่ะ เขาจะไม่มีเวลาให้ใครจริงๆ ทุกคนอันนั้นเข้าใจได้เลย คนไทยที่มาอยู่เมืองนอกที่ไม่คบใครเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือเราไม่ค่อยมีเวลา และจริงๆค่ะ ถ้าเราไม่มีเวลาเราจะเสียเพื่อนนะคะ เราน้อยคนน้อยคนนักที่จะเข้าใจเรา วันขอยกตัวอย่าง เพื่อนที่ดีที่สุดในเมืองนอกที่วันมีก็คือพี่ต้อหล่าพาเพลินสวีเดนค่ะ ถามว่าบ้านเราอยู่ใกล้กันไหมอยู่ใกล้กันมากทุกคนเดินไปหากันได้ แต่ถามว่าทำไมไม่เห็นเขามาอยู่กับวันเลยตลอดเวลา เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดแบบที่เราไม่จำเป็นต้องมีเวลาให้กันก็ได้ เนี่ยวันชอบแบบนี้ทุกคน เพราะว่าวันน่ะมีภาระวันไม่มีลูกนะคะ ไม่มีลูก ไม่มีภาระเกี่ยวกับลูก แต่วันชอบเอาเวลาที่วันว่างเนี่ยมาทำคลิปนะคะ มาทำอะไรหลายอย่างทำคลิปเรียกว่าทำคลิปสร้างรายได้ของวันอะมีงานหลายอย่างมากที่วันต้องทำก็คือเวลาของวันจะอยู่ตรงนั้นค่ะ จนเมื่อก่อนสามีก็บอกว่าเธอจะนั่งดูมือถือตลอดเวลาเลยเหรออะไรแบบเนี้ยวันก็อธิบายให้เขาฟังว่ามันเป็นสิ่งที่วันชอบนะคะ เป็นสิ่งที่เดียวที่เราได้ปลดปล่อยในการใช้ความรู้ที่เราได้เรียนมาบ้าง อย่าให้มันได้สูญเสียไปสูญสิ้นไปกับงานแม่บ้านโรงแรม เราทำงานแม่บ้านโรงแรม เราไม่ได้ใช้ความรู้เลยค่ะ เกี่ยวกับความรู้ที่วันได้เรียนมาน่ะวันไม่ได้ใช้แล้ววันก็ไม่อยากเสียมันไป เพราะว่าสาขาการตลาดและการผลิตสื่อในอาชีพครูที่วันเรียนมาน่ะ มันเป็นสิ่งที่วันรักและวันเรียนแล้ววันได้ดี เรียนได้ดีมาก มีความรู้มาก ก็ไม่อยากเอาความรู้ตรงนี้ไปทิ้ง วันก็เอามันมาใช้ประโยชน์ในการสร้างคลิป เพราะฉะนั้นวันจะไม่ค่อยมีเวลาให้เพื่อน เพื่อนร่วมงานก็อยู่ที่นอร์เวย์ บ้านอยู่ที่สวีเดน เพราะฉะนั้นเพื่อนคนเดียวที่วันมีก็คือต้อหลาพาเพลินสวีเดน เราจะมาหากันบ้าง ส่วนใหญ่แล้วพี่ต้อก็จะมารับวันไปนู่นไปนี่ เพราะว่าพี่ต้อก็ขับรถได้นะคะ ส่วนวันจะไปหาพี่ต้อบ้างไหม รอหน้าหนาวเธอจ๋าเพื่อนต้อ รอให้วันปั่นจักรยานก่อน ในหน้าหนาววันถึงจะปั่นจักรยานไปหาพี่ต้อ ถ้าเดินตากหิมะไปแบบนี้ก็ใช้เวลาการเดินประมาณครึ่งชั่วโมง ไม่เคยเดินไปหาพี่ต้อเลยค่ะ เพราะอะไร เราสองคนทำงานค่ะทุกคน วันน่ะ เวลาการทำงานของวันจะไม่ปกติ ของพี่ต้อเขาทำงานตามปกติ ของวันทำงานเป็นกะ ไม่ใช่กะเช้ากะเย็นอะไรแบบนี้นะคะ เป็นรอบอาทิตย์ค่ะ วันจะไม่หยุดเสาร์อาทิตย์ แต่พี่ต้อเขาทำงานปกติ ก็คือเขาจะหยุดเสาร์อาทิตย์ เราก็ว่างไม่ตรงกัน พอว่างไม่ตรงกันปั๊บ เขาก็เข้าใจว่างานเราหนักค่ะ เราก็ไม่มีเวลาแบบไปคุยกับเพื่อนไปหาเพื่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนเราก็เข้าใจค่ะว่าหยุดเสาร์อาทิตย์บางทีคือพี่ต้อเขาจะมีครอบครัวที่น่ารักวันฝากติดตาม ในเพจหรือในช่อง YouTube นะคะ ต้อหล่าพาเพลินสวีเดน สามีเขาน่ารัก เขาจะมาเข้ากล้องนุ้งนิ่งนุ้งนิ่ง มีกิจกรรมอะไรที่เขาต้องทำสองคน ส่วนหลายๆคนบอกว่าสามีวันก็น่ารักนะ ใช่ แต่เราชอบไม่เหมือนกัน วันกับสามีวันชอบไม่เหมือนกันค่ะ ถามว่าเป็นปัญหาและอุปสรรคไหมวันบอกแล้วว่าใครได้วันไปเป็นภรรยาเนี่ยโชคดีที่สุดแล้ว และมันก็สิ้นสุดทางเดิน อยู่ที่สามีวันคนนี้ เขาเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดแล้วค่ะ ที่ได้วันเป็นภรรยา เพราะวันนะคะ ไม่เรื่องมาก ชอบไม่เหมือนกัน เราก็ปรับค่ะ ปรับชีวิตของเราค่ะ เราชอบเดินป่า เราชอบเก็บเห็ดเขาไม่ชอบ เขาก็มีหน้าที่ ขอพูดตรงๆว่าไปส่งวันทิ้งไว้ในป่า โอ้ยฉันมีความสุข ฉันได้เก็บเห็ดคนเดียว ฉันก็มีความสุข ส่วนสามีก็คือเขาชอบนั่งดูข่าวดูทีวีชิลๆ คือเขาทำงานหนักมาตลอดชีวิตทุกคน ชีวิตคู่อ่ะมันจะอยู่กันได้ตรงความเข้าใจเนี่ยแหละค่ะ วันเข้าใจเขาอะค่ะว่าตลอดชีวิตของเขาเนี่ยทำงานหนักมาก ช่วงนี้คือช่วงที่พักผ่อนชิลๆของคนของฝรั่งยุโรปหลายๆชาตินะคะทำงานตลอดชีวิตเพื่อบั้นปลายชีวิต ตอนนี้สามีวันอยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิตที่เขาจะได้พักผ่อนแบบที่เขาใฝ่ฝันมาตลอดชีวิตอะเพราะว่าสู้งานมาตลอด พอมามีเมียก็อย่าเอาเมียมาเป็นภาระอะค่ะทุกคนเราอย่าไปขัดขวางความฝันหรือความต้องการของเขาวันไม่ขัดขวางวันไม่บังคับวันไม่ได้ยึดติด ไม่ได้ง้อสามี เธอต้องทำอะไรกับฉันตลอดเวลาไม่ คือเขาก็จะมีชีวิต ได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการในวันหยุดหรือวันว่างๆของเขานะคะ ไม่ซีเรียสเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็อยู่กันแบบนี้ ทุกคนจะเห็นมุมในครัวบ้างนะ เราก็จะอยู่กันแบบนี้ค่ะ แล้วก็วันก็ไม่ค่อยมีเวลา เพราะฉะนั้น พอผู้หญิงไทยเขามาอยู่ในต่างแดนแบบนี้นะคะ ทุกคนน้อยคนมากที่จะเจอคนที่คิดเหมือนกัน อย่างวันก็คือชอบเข้าป่าเก็บเห็ดวันก็เจอรจนา นะคะ กับพี่ต้อหลาพาเพลินสวีเดนสองคนพอแล้วค่ะ แล้วเวลาวันว่างแล้วน้องว่าง วันก็ไปกับน้อง วันว่างแล้วพี่ต้อว่างตรงกันก็ไปกับพี่ต้อ วันไหนว่างไม่ตรงใครเลย ก็ไปคนเดียวค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นต้องการแค่นี้เอง ส่วนวันหยุดล่ะ ที่วันอยู่คนเดียวล่ะ วันไม่ต้องการเพื่อนเหรอ วันทำงานทุกคน วันมีงานทำเยอะมาก เพื่อนวันทั้งสองคนที่อยู่ใกล้กันเนี่ย ทั้งคู่เขาก็จะเข้าใจว่าเราทำงาน แล้วรจนาเขาเรียนหนังสือทุกคน คนที่เป็นผู้หญิงไทยมาอยู่ในสวีเดนแล้วอยากมีอนาคตที่ดีๆนะคะ ก็ทำเหมือนน้องรจนาค่ะ คือมาแล้วเรียน มาแล้วมีเป้าหมายเลยว่าฉันจะเรียนหนังสือ ฉันจะจบ แล้วฉันค่อยมาหางานทำอะไรประมาณนั้นนะคะ น้องก็ทำแบบนั้นค่ะ ส่วนตัววันนะคะคือทำงานเราไม่ได้เรียน แล้วน้องน่ะต้องใช้เวลาในการทำการบ้านในการอ่านหนังสือน้องรจนาอินสวีเดน น้องมีช่องมี Facebook ด้วย แต่น้องไม่ค่อยถ่ายทอดเรื่องราว เพราะว่าเรียนหนักค่ะ ต้องจริงจังในเรื่องการเรียนก่อน เรียนให้จบไปตามเป้าหมายก่อน แล้วเดี๋ยววันจะมาเล่าให้ฟังว่า คนที่มาแล้วตั้งใจเรียน เป้าหมายเขาคืออะไร แล้วเขาจะได้ทำไหม ตอนนี้น้องมาอยู่สวีเดนเป็นปีที่ 2 เข้าสู่ปีที่ 3 จะต้องใช้ระยะเวลากว่าเราจะได้งานดีๆทำเนี่ยนะคะ วันพูดว่า ขออนุญาตใช้คำว่า 5 ปี 5 ปีเลย เรียนไปเลย แล้วก็ในระหว่างเรียนเลือกงานที่ตัวเองชอบ เพราะว่าเขาเลือกได้ เขาได้เรียนนะคะ แล้วเดี๋ยวปีที่ 5 เดี๋ยววันจะมาเล่าให้ฟังทุกครั้งแหละ ที่น้องรจนาอินสวีเดนมีความก้าวหน้าในอนาคตเป็นยังไง วันก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ พอเรามีเพื่อนที่ชอบเหมือนกัน เราถึงจะไปอยู่กับเพื่อนค่ะ เพราะฉะนั้นเมียฝรั่งหลายๆ คนก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนที่วันเคยแยกประเภทไว้ 3 ประเภท ประเภทที่ 1 รวยหรู มีชีวิตที่ไฮโซ เขาก็จะไปจับกลุ่มอยู่แต่พวกคนรวยค่ะ เวลาวันว่างๆ เขาก็จะไปปาร์ตี้ แต่งตัวสวยๆ ไปกินของตามร้านอาหาร กลุ่มผู้หญิงที่โชคดีร่ำรวย โอเค ยินดีกับเขาด้วย เขาก็จะไปรวมกลุ่มกันแบบนั้น สอง มีครอบครัวมีภาระ ไม่ค่อยคบกันเลยค่ะ นานๆ ถึงจะมาเจอกันบ้างแบบวันนะคะ คือมีครอบครัวมีภาระ แล้วก็นานๆ เจอกันที กับสาม ไม่คบใครเลย อยู่คนเดียว อยู่กับครอบครัว แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนนะคะ มีกิจกรรมของครอบครัวไป ก็จะเป็นสามประเภทแบบนี้ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ พร้อมกับทำงานบ้านของวันไปด้วย ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ